กดเลยไหมโกโบ
ก็เลยก็เลย ได้เรื่องไหนเลย
อืมใช่ตึงใช่ตึง
ใต้สั่งมาอยู่นี่อยู่
ได้แล้ว
ใต้ โยโย่ไปหลับบ้านแล้วเนี่ย
ยังไง
ก็เว้ยวนมันจะไปเลยนะพอนักตึง
ครับครับครับผมตัดมาจากเราออกนะ
ความรู้สึกตอนเกิดมันเวทใจมือน้องอยู่ อ๋อตอนใจมันตาตั้งเลยในใจหัวใจนะมันจะปะหัวใจตาตั้งเลยขึ้น บอกโตเลย
ปั่นไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวไม่ต้องปั๊ม
เดี๋ยวมันปั๊มไม่มาพอเบรกมันนั่นนะ
ครับครับ อีกทีได้อีกทีได้ เสียตังค์ไหม ใช่นะดินไม่มีใช่ไหม
ก็สั่งไม่วะ มามาเร็วมาเร็วมามาเร็วพี่ต้น
ว้าวว้าว ว้าว
ว้าว
อีกที
โอ้ยสิสิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ก็ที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 
ข้อข้อข้อโอ้ยหายนิดเดียว ไอ้
เฮ้ย
โอ้สุดยอด
ปลาใหญ่อินทรีแล้ว
ฮิว
ว้า
โจ เยี่ยม
เอา ช่วยช่วย
เดี๋ยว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 
เอา
ขอออกขอออกเลย
เดี๋ยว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 แป๊บ ผ่อนมันดูไม่ได้
หลอกไม่ตองว่าเลยเปิดปีเลยเอาแต่ปลา
ไปนะ
ปลาแดงมัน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  มันเติบมันเติบไป
โอ้ยตีหัวก่อนไหม
ไม่อย่าตีวะ
มามา
แต่ต้องอ๋อเออโอเคเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวตีคิดครับ
ต้นเดียว
หรือว่าปลด
ไม่
ปลดเป็ดก่อนว่า
เออเพิ่มบัตร
ไม่ไม่อย่าอย่าปล่อยห้างอย่าปล่อยห้าง
ได้ได้ได้
มันต้องศรัทธา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมุนนะกวางนะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยนะ ตึนโหลกวางรู้ว่า
ได้ได้เลยได้
ได้นะ เกี่ยวควัน โอเค